ายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ เหมือนเดิมครับ ทีมงานเฮา ตื่นเช้าขึ้นมาครับ ลมแฮงเมื่อคืน แต่ตอนนี้ติดตั้งเวทีครับ นี่มีการแล่นวน รถบดเอาบ่อยู่ติ รถบดคือเข้าบดแล้ว ติดบ่ รถบดเอาบ่อยู่ติ คือได้นั่น รถบดบดบ่อยู่ติ คือน่วมไปหมดจั่งซั้น ล้อรถบดกับล้อรถนี่เนาะ ไปไสแล้วบัดทีนี้ โอ้ เจอแต่เช้าแล้ว ติดแล้วพี่น้อง จั่งใดล่ะบัดนี้ เอ้า โอ้ย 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 แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ บดบ่อยู่บ่ลงติ จั่งใดพี่น้องข้อยเอ๋ย ลงมามันบ่คือล้อรถบดแล้วบัดนี้ เอ้า จั่งใดล่ะนี่ เป็นไดน่วมเลยติ จะได้โทรหารถบ่ล่ะนี่ มันน่วมหมดทุกนั่นเลยติมันว่าลงมานี่ดิ้นเลยติ เอารถบดเอ็นหยังบ่ได้เลยติ มันก็บดแผ่นใหญ่เนาะมันบ่ได้อั่น
รถบดมัน บ่ได้หนักปานนั้น
เออ
บ่ได้หนักนั่นเนาะ
ฮะ
เกต
นี่ยังเสียงหยังเสียงรถหยัง
ยาวเนี่ย จอดเส้นนี่ก็ได้
ฮะ
ยาวมันโอ้มันนั่นมันสติผู้ใดว่าเนี่ยยาวว่ามัน
สติเฮาผูกต่อกันมื้อน่ะ
โอ้สลิงเพิ่นดอกกันนั่นน่ะประเดี๋ยว
พี่น้อง แทบจะยืนบ่อยู่เลยมื้อนี้ มาดึงแล้ว ลองเบิ่งครับบ่ได้ก็สิโทรหาเจ้าภาพเบิ่ง คือโน้มไปหมดเถอะพี่น้องบัดนี้เอา ถ้ามีฝนตกมานี่ก็คืออยู่นี่รับน้ำเต็มๆครับ โอ้ย เลือกบ่ได้ครับ ทีมงานมาเตรียมตัวแต่เช้า แล้วรถทุกคันต้องเข้ามานี่ครับบัดนี้ เป็นดินถมใหม่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งกันดึงว่าขึ้นก็สิได้โทรหาเจ้าภาพแล้วครับ เกตรถบดมาอยู่นี่อยู่ เป็นดินน่วมล่างพี่น้อง ลมแฮงหมดคืนครับมาอยู่นี่ หนาวพุ่นล่ะ ลองเบิ่งครับ ขึ้นบ่ขึ้น เอา ลองดึงเบิ่งครับเราสิได้ใช้รถ เกียรเพิ่นแล้วมาดึงให้ หนาวหนาวหนาว ลม เอาขึ้นแล้วลองดึงเบิ่งบัดนี้ ดึงแล้วดิ้นแฮงต่างหากเด้พี่น้อง ตึงเอา ดึงได้แล้ว ลุ้นคันต่อไปพี่น้องไหวบ่ไหวครับ